เรียน คณะกรรมการประเมินคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ ในโอกาสนี้ขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม ที่ตั้งเลขที่ สองร้อย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านนา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา นางนิตยาฉิมเรือง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนบุคลากรทั้งหมด สิบห้า ท่าน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ปรัชญา การศึกษาคือการสร้างคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ คำขวัญ ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม โรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม ได้ดำเนินการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน ตามคู่มือระบบและกลไกการบริหารคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนตามที่กฎกระทรวงกำหนด โดยมีองค์ประกอบในการพัฒนาการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน ได้แก่ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และการบูรณาการทักษะชีวิตเป็นสำคัญ และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ดังนี้ ประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา แต่งตั้งคณะทำงาน ดำเนินงานตามปฏิทินกำหนด ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ประกาศมาตรฐาน การจัดทำรายงาน เสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา เผยแพร่ผ่านประชุมผู้ปกครอง ไลน์กลุ่ม เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน จากผลดำเนินงาน การรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา โรงเรียนได้นำผลประเมินคุณภาพภายใน มาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า และจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียนในทุกปีงบประมาณ โรงเรียนมีแผนกำหนดเป้าหมายของสถานศึกษา จากการประเมินคุณภาพภายใน โรงเรียนมีการตั้งค่าเป้าหมายเพิ่มขึ้นทุกปี และผลการดำเนินงาน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการประเมินคุณภาพ มาตรฐานสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน การดำเนินงานในการขับเคลื่อนคุณภาพของนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม ดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยมีผู้บริหารเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพโรงเรียน โดยเป็นผู้อำนวยความสะดวก ดูแล ให้คำปรึกษา ส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินงาน ติดต่อประสานผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่าย ตลอดจน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา จนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม สำเร็จลุล่วงด้วยดีเสมอมา โดยมีการประชุม ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน เพื่อพูดคุย ซักถาม ความก้าวหน้าของการดำเนินงาน และร่วมแก้ปัญหา ส่งเสริม เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วง ประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อชี้แจง ร่วมแก้ปัญหา ส่งเสริม ประชาสัมพันธ์ ร่วมแสดงความคิดเห็นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม ประชุมคณะกรรมการอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์ โรงเรียนมีการกำหนดภาระงาน บทบาทหน้าที่ ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยยึดความถนัด และความสามารถของบุคคลเป็นหลัก บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพของการศึกษา มีคำสั่งการมอบหมายงานที่ชัดเจน โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะ สาม ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสนับสนุนพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ตามปฏิทินที่โรงเรียนกำหนด รายงานผลการดำเนินงาน ตามโครงการ บรรลุตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดทุกประการ โรงเรียนได้นำกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มาใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมวิเคราะห์ปัญหา หาแนวทางร่วมแก้ไข พัฒนา ส่งเสริม ผู้เรียนให้มีคุณภาพตามที่สถานศึกษากำหนด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และตามความถนัดเฉพาะบุคคล ได้แก่ การแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ การพัฒนาคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา รายบุคคล และสถานศึกษา การดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยมีการร่วมถอดบทเรียน การดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตร นำผลการดำเนินงาน มาจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และร่วมวิเคราะห์ สังเคราะห์ความรู้ ร่วมเสนอรูปแบบในการจัดกิจกรรมโรงเรียน ให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ จัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ เช่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โรงเรียนปรับระบบเป็นรูปแบบ On Hand Online On Demand On Air โดยคำนึงถึงความพร้อมของนักเรียนเป็นสำคัญ และจัดกิจกรรมตามปกติในสถานการณ์ปกติ องค์ประกอบที่สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนมีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายใน ปีละครั้ง อย่างต่อเนื่องทุกปี โดยดำเนินการตามนโยบายที่โรงเรียนและหน่วยงานต้นสังกัดกำหนด มีการจัดทำแผนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะทำงาน เน้นการมีส่วนร่วมจากผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่าย การประชุมครูและบุคลากรทุกคน สอง รวบรวมข้อมูลสารสนเทศ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประเมินตนเองรายบุคคล การจัดกิจกรรมตลอดปีการศึกษา สาม เขียนรายงานการประเมินตนเอง ระดับบุคคล และสถานศึกษา ตรวจทาน สี่ เสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอความเห็นชอบและรับรอง ห้า เสนอหน่วยงานต้นสังกัด อย่างเป็นระบบ เป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนด เปิดเผย และเผยแพร่ให้สาธารณชน โดยผ่านการประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา สารประชาสัมพันธ์ ไลน์กลุ่ม เว็บไซต์ โรงเรียน เฟซบุ๊กโรงเรียน หก เป็นข้อมูลสารสนเทศในการสนับสนุน ประเมินคุณภาพภายนอกต่อไป การประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม เป็นการประเมินตามสภาพจริง หลักฐานเชิงประจักษ์ ที่เกิดจากการปฏิบัติงานภายในสถานศึกษา โดยการจัดกิจกรรม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตลอดปีการศึกษา การปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการ การปฏิบัติงานสนองนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด การประเมินคุณภาพภายในรายบุคคล มีเอกสารหลักฐานเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน การตัดสินระดับคุณภาพ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด จากผลการประเมินในทุกรอบปี ทั้งในส่วนของรายบุคคล และสถานศึกษา ผลการทำ พี แอล ซี ของบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนได้นำมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน มีการพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง มีการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คะแนนเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ อันดับที่ สิบห้า คะแนนเฉลี่ย ร้อยละ สี่สิบสองจุดเจ็ดเก้า สอง มีการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย อันดับ ห้า คะแนนเฉลี่ย ร้อยละ หกสิบจุดสามสาม สาม มีการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ อันดับ หก คะแนนเฉลี่ย ร้อยละ สี่สิบสามจุดสามเก้า สี่ รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กลอนสี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ห้า รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข จำนวน แปด คน หก รางวัลครูดีศรีปะเหลียน จำนวน หนึ่ง คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง รางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับดีเด่น ชื่อนวัตกรรม ตะกร้าสมบัติ สอง โรงเรียนดีไม่มีอบายมุข สาม โรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ สี่ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขผู้บริหารหนึ่งคน ครูสิบคน ห้า รางวัลครูดีศรีปะเหลียนจำนวนสองคน หก รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐานจำนวนสองคน เจ็ด นักเรียนสอบเข้าศึกษาต่อ โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจำนวนหนึ่งคน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับหนึ่งดาว สอง โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง สาม โรงเรียนแกนนำ ลดหวานกินผัก รักฟัน สร้างสารอาหารปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ สี่ โรงเรียนปลอดขยะระดับดีมาก ห้า ผลงานนวัตกรรม การบริหารจัดการ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ระดับดีเด่น ชื่อผลงาน นวัตกรรมคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียนด้วยสี่สอ หก ผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเด่น หนึ่งรางวัล ระดับดี สิบรางวัล เจ็ด รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน จำนวนแปดคน แปด รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข จำนวนเจ็ดคน เก้า รางวัลครูผู้สอนดีเด่นระดับเขตพื้นที่ จำนวนสองคน สิบ นักเรียนได้รับเกียรติบัตร การเข้าร่วมกิจกรรมวาดเขียนเพื่อคนที่เรารัก หัวข้อ ลุกขึ้นสู้ ปีศาจอบายมุข ปีใหม่นี้เริ่มเลย จำนวน สิบห้า คน องค์ประกอบที่สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ หนึ่ง โรงเรียนจัดทำระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างมีประสิทธิผลทุกปี ก่อให้เกิดพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนสูงขึ้นทุกปี อย่างเป็นรูปธรรม ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน การประกันคุณภาพภายใน ต่อเนื่อง สาม ปี ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ผ่านกิจกรรมตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการสอนซ่อมเสริม อ่านคิดวิเคราะห์ โครงการพัฒนาการสอนภาษาอังกฤษ โครงการพัฒนาสอนคณิตศาสตร์ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา ผ่านกิจกรรมตามโครงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยโครงงาน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศ มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ถอดบทเรียน โครงการ โครงงาน ชิ้นงาน ผ่านกิจกรรม การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การทำโครงงาน กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมเพศวิถีศึกษา ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร ผ่านกิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมนำเสนอหน้าเสาธง กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมหนูทำได้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ทักษะขั้นพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่ออาชีพ ผ่านกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่ายวิชาการทักษะอาชีพ กิจกรรมการสอนบูรณาการทักษะชีวิต สอง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยม สิบสอง ประการ ที่โรงเรียนปฏิบัติตามที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนด ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ตามหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย ผ่านกิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีสุขภาวะร่างกายและจิตสังคม ผ่านกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เช่น การประเมิน เอส ดี คิว การทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย การออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ และกิจกรรมกรีฑาของโรงเรียน สอง โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายใน มีประสิทธิผลทุกปี มีการพัฒนาด้านกระบวนการบริหาร และการจัดการเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างเป็นรูปธรรม ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน การประกันคุณภาพภายในต่อเนื่อง สาม ปี ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนมีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ชุมชน และสนองนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามสถานการณ์อย่างเหมาะสม มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ระยะ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณทุกปี และนำผลการดำเนินงานมาประเมินผล ปรับปรุง พัฒนา ส่งเสริม แก้ปัญหา ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในปีถัดไป โรงเรียนดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการของโรงเรียน ตลอดจนงานสนองนโยบายต่างๆ จนสำเร็จลุล่วงตามเวลา โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพนักเรียนรอบด้านเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ทักษะชีวิต กิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หรือค่ายวิชาการต่างๆ ตลอดปีการศึกษา เพื่อบรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีการส่งเสริม สนับสนุนในการพัฒนาครู และบุคลากรอย่างต่อเนื่องในทุกระบบ ทั้งระบบปกติและระบบออนไลน์ นำความรู้ที่ได้มาขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนร่วมกับชุมชน ในการปรับภูมิทัศน์ แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ทั้งภายใน เพื่อเอื้อประโยชน์ในการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้ของชุมชน รวมทั้งการร่วมประสานงาน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของโรงเรียน ชุมชน ในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การอบรมวิชาชีพ ให้นักเรียนและชุมชน การจัดทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกัน โรงเรียนจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน จัดอบรมครู ในการเตรียมสื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อย่างหลายรูปแบบ ทั้งในระดับโรงเรียน กลุ่มโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมอบรมของระดับเขต หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำผลมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน นำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่น คลิปการสอน Google Form นำระบบ e-School มาใช้ในระบบงานสารบรรณ การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน ผ่านมีเดีย ที่นิยมของชุมชน ผ่านไลน์ เฟซบุ๊ก ทิกตอก เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนทำกิจกรรมผ่านช่องทางดังกล่าว เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายใน มีประสิทธิผลทุกปี ก่อให้เกิดคุณภาพด้านกระบวนการ จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีพัฒนาการสูงขึ้นทุกปีอย่างเป็นรูปธรรม ก่อนำเสนอผลการดำเนินงาน การประกันคุณภาพภายใน ต่อเนื่อง สาม ปี ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการ ที่ให้นักเรียนมีกระบวนการคิด การปฏิบัติจริง และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายรูปแบบ เช่น การเรียนรู้แบบกิจกรรมค่าย ได้แก่ ค่ายวิชาการ ค่ายอาชีพ ค่ายลูกเสือแรมคืน การเรียนแบบกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการได้แก่ อบรมการจัดการขยะ กิจกรรมจิตอาสาดูแลผู้สูงอายุ กิจกรรมอบรมอย.น้อย อบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น กิจกรรม เอ็ม โอ ยู ต้านยาเสพติด กิจกรรมต้านยาเสพติด กิจกรรมอบรมการสานตะกร้าพลาสติก กิจกรรมอบรมการทำผ้ามัดย้อม การทัศนศึกษานอกสถานที่ โรงเรียนจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน และนำภูมิปัญญาท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เช่น การสานตะกร้าพลาสติก หมอดิน การทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ การทำขนมพื้นบ้าน และอื่นๆ ตามความเหมาะสมกับวัยและสถานการณ์ โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมที่เหมาะสม เป็นคนเก่ง คนดี และเรียนรู้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข นักเรียนทุกคนในโรงเรียนมีโอกาสในการเรียนรู้เท่าเทียมกัน มีการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ครูและบุคลากรทุกคน มีการนำผลมาประเมินวิเคราะห์ ปัญหา แก้ไข และส่งเสริม พัฒนาผู้เรียนตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว โรงเรียนเปิดโอกาสให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน หน่วยงานท้องถิ่นในชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการเสนอการจัดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ผ่านกลวิธีที่หลากหลาย เช่น การประชุมสุดสัปดาห์ การประชุมผู้นำนักเรียน การประชุมคณะกรรมการนักเรียน การประชุมผู้ปกครอง การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมหมู่บ้าน อื่นๆ ตามความเหมาะสม องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายใน โดยเป็นตัวกลางในการประสาน ดูแล สร้างทีมงาน ประชุม ช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา ตรวจทาน ในการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาทุกขั้นตอน จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี โรงเรียนจัดเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ของนักเรียน ครู และชุมชน ในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน รองรับการประกันคุณภาพภายนอก โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในระดับโรงเรียนและต่างโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมกันดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในเกิดผลสำเร็จ ตามที่โรงเรียนต้องการ และรองรับการประเมินภายนอก ผลการประเมินภายนอกรอบที่สี่ โรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม ของสมศ ผ่านระบบออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับดี โรงเรียนจัดบริหารภายในสถานศึกษา ให้ความสำคัญทุกระดับ เหมาะสมกับวัย ชั้นเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นสิ่งที่เกิดกับผู้เรียน คือ เป็นคนเก่ง คนดี และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข จัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และอนาคต โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ มีระบบข้อมูลสารสนเทศชัดเจน มีการมอบหมายงานอย่างชัดเจน โดยคำนึงถึงความถนัดเฉพาะบุคคล โดยส่งเสริม สนับสนุนให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ศึกษาคู่มือการจัดทำ รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประชุม วางแผน ร่วมคิดร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี จนทำให้โรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม ได้รับความไว้วางใจ จากชุมชน หน่วยงานต้นสังกัด องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีข้อมูลที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน และมีประสิทธิภาพ ผลการประกันคุณภาพภายใน มีคุณภาพทุกระดับ ทุกด้าน เพิ่มขึ้นทุกปี ตามรายละเอียดที่แจ้ง ส่งผลให้ผลการประเมินภายนอกรอบสี่ โรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม ของสมศ ผ่านระบบออนไลน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในระดับดี โรงเรียนบ้านหนองยายแม็ม ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำกับทางโรงเรียนในครั้งนี้ และจะนำคำชี้แนะเหล่านี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนอย่างสูงสุด ขอบคุณค่ะ